เรามาไหนคะวันนี้
อืมหารับค่ะ
หาดลับค่ะ มันก็ยังไม่เดินมาไม่ได้เลย หาดลับเดิน
อ้าวแล้วเปลือกหอยที่ที่หนูเก็บมาจากทะเลนู้นล่ะ
อ่ะหนูเก็บไว้ไหนล่ะ
อ้าวหนูไว้ที่โต๊ะอะ
อย่าเก็บกลับขอนแก่นนะ เดี๋ยวมีอะไรตามไปให้เอามาคืนนะอลิสมีแผนใช่ไหม
มาเดินหาดลับ ถึงแล้วค่ะ อ่ะ นั่งตรงนี้เนี่ย
เที่ยวเที่ยวเที่ยว
ทำอะไร
ไล่นกแร่ง
ไล่นกเล่น
ว่าเมื่อไรเขาจะได้
เพลงเพราะมากเลย
แต่คนเอาไปแบบให้เขาอะ
เหรอคะ
อลิสอยากได้เงินอลิสก็ไปร้อง
อันนี้ไปร้องไหมหมามาพาไปร้อง
เจ้าเอ๋ย
อะไรได้ดี
เย็นใจเย็นข้าวผัดกุ้งใจเย็น กินขนาดนี้ย่าดีใจตายเลย
อืม
อืมกุ้งอร่อยจริงด้วย
ป๊าป๊าอย่าแย่งลูกสิ
มา มามามามีแต่คนให้เขาอะ
อะไรนะ
ไม่อยากให้เขาหรอก
เขาร้องเพราะไงคะ
ใจก็ยังได้ฟัง
ไม่โดนหลอกแล้วใช่ไหมงวดเนี้ย
ไม่โดนไม่โดนหมาหมาหลอกแล้ว
งวดที่แล้วหลอกกินอะไร โดนหลอกกินอะไร
มันก็ไม่ได้ทั้งที่นั่นก็ไม่ได้หลอกนะ
ไม่ได้หลอกเลยล่ะ
ไม่ได้หลอกเออ
มีกุ้งมา
มันไม่มีกุ้งเฉยๆข้าวผัดปู
มันข้าวผัดกุ้ง
ข้าวผัดกุ้งแต่
วิญญาณกุ้ง
มันเป็นวิญญาณ
ก็เป็นผงกุ้งโรยลงไป
อืม
งวดนี้กุ้งตัวเป็นๆเลยเห็นๆเลยอ่ะ
งวดนี้เขามีกุ้งแบบเป็นตัวเขาก็เลยจัดมาแบบนี้ให้
รอบนั้นเขาใส่เป็นวิญญาณกุ้งมา
อืมนอกนั้นวิญญาณกุ้งมันเลยมาเป็นฝอย
ใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮาบ่เหงา
โอ้มามาชอบเพลงนี้
เขาเพลงเลยมามาให้ห้าบาทเองมามา
ใส่เลย ห้าบาทสั่งเยอะได้ไหม
ป้า
ๆ E ห้าสิบ
ไม่แก้วเหมือน
เจ
สาม
กันแต่
พวกนั้นเขาไม่กินเบียร์
ไปเอามาสิ
เออ ยังเต็มอยู่เลย